คลิปนี้เรามาพูดถึงแอป Microsoft Office บน iPad กัน ซึ่งเวอร์ชันปัจจุบันสามารถสนับสนุนการใช้งานบน iPad ได้แล้วทำให้สามารถใช้งานทั้ง Word Excel PowerPoint ในแอปเดียวกันเลย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวลองมาดูกันเลยครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไง เปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ เมื่อเราเข้า App Store นะครับ เราก็ไปเปิด Microsoft Office นะครับ ที่เวอร์ชันมากกว่า 2.46 นะครับ มันก็จะสามารถรองรับการทำงานบน iPad OS ได้นะครับ ซึ่งเราจะสามารถดูตัวอย่างได้นะครับว่ามันสามารถทำงานได้อย่างไรบ้างครับ จากรูป Intro นะครับ เราก็จะสามารถรู้ได้ว่า Word Excel PowerPoint เนี่ยสามารถทำงานได้ผ่านแอปเดียวกันเลย สามารถสร้าง PDF ได้ แล้วก็มีฟังก์ชันอื่นๆในการใช้งานเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับ รวมทั้งใช้คู่กับ Microsoft 365 นะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของตัว Office ของเรานะครับ โดยประโยชน์ของการใช้ License Microsoft 365 เนี่ย มันก็จะมีข้อดีต่างๆ มากมายเลย ซึ่งผมได้เคยพูดถึงในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนนะครับ โอเค ต่อไปเราก็จะมาดูตัวแอป Microsoft Office เวอร์ชันเก่ากว่านะครับ 2.46 นะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะ support แค่ iPhone เท่านั้น มันจะไม่ support iPad OS นะครับ ดังนั้นการใช้งานเนี่ยมันจะทำให้การใช้งานลำบากขึ้นนะครับ ดูหน้าจอดูเมนูนะครับ มันก็จะใช้งานต่างๆนะครับ ตามที่ Capture มาเลย ตัวนี้คือตัวเข้า Microsoft Lens นะครับ มันก็ทำการถ่ายรูปเพื่อทำการเซฟเป็น PDF จะเห็นได้ว่าหน้าจอเนี่ยมันจะเล็กแล้วก็ไม่สามารถใช้งานได้อย่างถนัดนะครับ บน iPad ถึงแม้จะขยายหน้าจอมาก็ตามเนี่ย มันก็ยังทำให้แค่ขยายขอบเขตเฉยๆ แต่ยังไม่ทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานเพิ่มขึ้นนะครับ เราก็เลยลองมาโหลดตัวใหม่กันเลยเวอร์ชัน 2.46 นะครับ เราก็จะมาทำการโหลดแล้วก็ติดตั้งกันนะครับ โอเค เดี๋ยวจะไปเร็วๆจนกว่าจะโหลดติดตั้งเสร็จกันนะครับ ตอนนี้ก็ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาดูแอปพลิเคชัน Microsoft Office กันว่าหน้าตาเปลี่ยนไปยังไงนะครับ โอเค เข้ามาเราก็จะให้ดาวกันก่อนนะครับ ในการใช้งานรีวิว ผมก็ส่งไป 5 ดาวเลย แล้วก็กดส่งแล้วก็ไม่มีการคอมเมนต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ลองใช้ เดี๋ยวค่อยแก้ดาวตอนหลัง เราก็จะมาดูหน้าหลักกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ขวามือล่างเนี่ยจะเป็นเครื่องหมายบวกเนี่ยเพื่อเพิ่มเอกสารใหม่ไม่ว่าจะเป็น Word Excel หรือ PowerPoint กันนะครับ ต่อมามาดูเมนูด้านซ้ายนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัวจัดการบริหารจัดการ Account นะครับ แล้วก็เป็นหน้าแรกนะครับ เมนูที่ 2 เมนูที่3เนี่ยจะเป็นการฟังก์ชันอื่นๆเกี่ยวกับ PDF เป็นส่วนใหญ่นะครับ ส่วนฟังก์ชันที่4เนี่ยเป็นการเปิดเอกสารเก่า นะครับ ไม่ว่าจะเป็น OneDrive หรือว่าเอกสารที่อยู่ในเครื่อง iPad เรานั่นเอง ส่วนเมนูต่อมานะครับ เมนูด้านล่างซ้ายเนี่ยที่เป็นจุด9จุดเนี่ยมันจะเป็นการ เรียกดูแอปพลิเคชันของ Microsoft ตัวอื่นๆทั้งหมดนะครับ แล้วก็สามารถเปิดดูได้นะครับว่ามีอะไรบ้างเป็นของ Microsoft ส่วนอีกเมนูนะครับก็จะเป็นการติชมและวิธีใช้ครับ และเมนูสุดท้ายนะครับก็เป็นการตั้งค่านะครับ Microsoft Office บน iPad นั่นเอง มีการตั้งค่าทั้งตัว Apple Pencil หรืออื่นๆ อีกมากมายครับ ลองมาไล่กันดูนะครับ ต่อไปเรามาดูเทมเพลตของ Word กันดีกว่าครับว่าเป็นยังไง โอเค จากที่เห็นนะครับ เมื่อเปิดเทมเพลตตัวใหม่แล้วเนี่ย จะเห็นได้ว่า มันก็จะเหมือนตัว Microsoft Office Word นะครับ ที่อยู่บน iPad เลย Excel ล่ะเป็นยังไงนะครับ Excel ก็เช่นเดียวกันครับ ก็จะเป็นเทมเพลตที่เคยอยู่ในแอป Excel นะครับ บน iPad เหมือนกัน โอเค ต่อมาเรามาเจาะเรื่องตัว PowerPoint ครับ เรามาสร้างเทมเพลตกันครับ จะเห็นได้ว่าเทมเพลตก็เป็นชุดเดียวกันเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ เราลองมาสร้างกันดูนะครับ เป็น งานเปล่านะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะทำการทดสอบในการเขียน Apple Pencil นะครับ เป็นปากกาลงไปในตัวเอกสารเปล่าของเราว่าสามารถใช้งานได้ปะครับ ตัวนี้ก็เขียนไปแล้วนะครับ ก็จะสามารถเห็นได้ว่าเราสามารถใช้ตัว Apple Pencil ในการขีดเขียนได้เหมือนปกติเลยครับ ต่อมานะครับ เราก็จะทำการเปรียบเทียบฟังก์ชันในการใช้งานนะครับ ว่าตัว Microsoft Office เนี่ยกับตัว PowerPoint ที่เป็นแอปพลิเคชันบน iPad เนี่ย มีหน้าตาแล้วก็มีการใช้งานเหมือนกันหรือเปล่านะครับเราก็มาไล่กันดู ตัวนี้เป็นตัว PowerPoint บน iPad แล้วนะครับ เป็นแอปอีกตัวหนึ่งละที่เป็นตัวเดียวๆ โอเค เราจะเห็นได้ว่าเทมเพลตอะไรต่างๆ แล้วก็เมนูฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ เมื่อเราเห็นการใช้งานนะครับว่าเรามีฟังก์ชันเหมือนกันเลยนะครับ เราก็จะมาพูดถึงข้อดีนะครับว่า Word Excel PowerPoint เนี่ยที่เป็นแอปแยกนะครับ กับตัว Microsoft Office ที่เป็นแอปรวมเนี่ยมีข้อดีอย่างไร ตัวแอปแยกนะครับ เราก็จะต้องทำการใช้พื้นที่นะครับในตัวฮาร์ดดิสก์ของตัว iPad ของเราเนี่ยมากถึง 747 เมกเลยนะครับ แต่ถ้าเราโหลดแค่แอปเดียวเนี่ยก็คือตัว Microsoft Office เนี่ยเราใช้เพียง 345 เมกเท่านั้นครับทำให้ประหยัดพื้นที่ในการใช้งานแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ในด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บข้อมูลหรือรูปภาพต่างๆนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Microsoft Office แอปบน iPad เวอร์ชันใหม่ ซึ่งสามารถรองรับการทำงานบน iPad OS ได้แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีคลิปดีๆ ต่อเนื่องออกมากันนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยยังไงก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับ เรายังมีคลิปดีๆทั้งทางซ้ายและทางขวา รอให้เพื่อนๆติดตามอีกครับ